เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เนื่องจากในช่วงเวลาปัจจุบันนี้ ผู้คนมักจะหลงไหลกับการประดิษฐ์วาทกรรม เพื่อตอบสนองกิเลสตัณหาและความชั่วของตนเอง ทั้งทำการกลบเกลื่อน ทั้งเป็นข้ออ้างต่างๆนานา เพื่อให้สมประโยชน์จากการไปเบียดเบียนผู้อื่น หรือแม้แต่การฉกฉวยทรัพย์สินของเขา ก็ดูอย่างกรณีของไก่ตะเกียบ และอากูเป็นต้น คนร้ายพยายามประดิษฐ์ถ้อยคำต่างๆนานาบอกจะยกเลิกแล้วนะจะไม่ฟ้องแล้วนะ แต่มันไม่ทำ พูดอย่างเดียว พูดไปเรื่อย พูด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  ผัดผ่อนอย่างนู้นอย่างนี้ ท่านต้องดูบุคคลว่าเขามีเจตนาอย่างไร จากกรรมที่เขากระทำ อย่าไปฟังคำพูด ดูซิถ้าเขามีเจตนาจริงๆ ถ้าหากสำนึกผิดจริงๆ เขาก็ต้องรีบเคลียร์เรื่องราวซะ จะไปรบกวนอากูกับทายาทของท่านทำไม ทรัพย์สินของท่านแท้ๆ ท่านต้องมาเดือดร้อนเพราะการกระทำของคนหน้าด้านหน้าทน แล้วก็ไปเจอไอ้ที่ปรึกษาชั่วๆเข้าไปอีก คนที่มีจิตชั่วมีกิเลสเนี่ยมันจะคบหากัน คนดีๆไปตักเตือนไม่ได้หรอกครับ แล้วก็มีการอ้างข้อความต่างๆนานา มาถึงไอ้เด็กสามกีบถอยที่อาละวาดจนกระทั่งถูกควบคุมตัวอยู่ในคุก อีตาพ่อก็ออกมาบีบน้ำตาเล่นละครต่างๆ เหตุผลไม่มี ไปโทษคนนู้นคนนี้ ลูกสาวตัวเองสมัครใจอดอาหารทำร้ายร่างกายตนเอง คนที่ทำร้ายคนอื่นเนี่ยก็ถือว่ามีโทสะแรงกล้าแล้ว แต่คนที่กล้าทำร้ายตนเอง แม้แต่การฆ่าตัวตายเนี่ย เรียกว่าโทสะแรงกล้าถึงที่สุด ไม่มีที่อื่นหรอกครับ คนที่ฆ่าตัวตายทุกคนไปนรกครับ เพราะว่าขณะที่กระทำนะ จิตเขาเกิดความเศร้าหมองอย่างที่สุด การฆ่าตัวตายเนี่ยมันต้องใช้ความพยายามมาก ในการที่จะทำร้ายตนเอง เรียกว่าโทสะ โทสะก็คือกิเลสที่แรงกล้าที่จะนำสัตว์ทั้งหลายไปสู่นรก แต่ถ้าหากมีโลภะ อย่างกรณีของกังฉินทักษิณชินวัตรนั่นน่ะ โลภมาก ไม่มีที่สิ้นสุด ไม่รู้จักพอ ท่านคงเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่สมัยโบราณสอนว่าพวกเปรตเนี่ยมีปากเท่ารูเข็ม เพราะว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่พอ นั่นแหละครับ โลภมาก ถ้าโลภมากต้องไปปฏิสนธิเป็นเปรต หรือว่าอสุรกาย ส่วนผู้ที่มีโมหะ ไม่มีความรู้ ไม่มีความคิดอวิชชาตลอดเวลา พวกนี้จะไปเป็นเดรัจฉาน ก็เป็นไปตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้กรุณาสั่งสอนผมมา ดังนั้นน่ะผมเกรงว่าเด็กรุ่นหลังซึ่งความรู้ก็ต่ำมาก ความคิดไม่มีประสบการณ์ไม่มี ก็เป็นเป้าของกลุ่มก่อการร้ายก็คือไอ้พรรคไอ้ตี ที่จะช่อลงล่อลวงไปในทางที่ผิด โดยอาศัยว่าคุ้นเคยกับวาทกรรมประดิษฐ์ ซึ่งมันบิดเบี้ยว พวกนี้ก็มาจากพวกนักโต้วาทีทั้งหลายที่ประดิษฐ์ถ้อยคำต่างๆนานา เพื่อ กลบเกลื่อนเจตนาชั่วของตนเองครับ ดังนั้นน่ะผมจึงเน้นเรื่องการใช้หลักคิด ถ้าหาก คนที่มีศาสนาอยู่ในหัวใจ หลักพุทธศาสนาก็คือโยนิโสมนสิการ แล้วก็พาหุสัจจะ นอกจากนี้ในการใคร่ครวญในการประสบความสำเร็จในการศึกษา ก็อาศัยหัวใจนักปราชญ์ สุจิปุลิ ฟังคิดถามเขียน แล้วนอกจากนี้ทางพุทธศาสนาก็มี สิ่งที่เรียกว่าปัญญาวุฒิธรรมสี่ ซึ่งเรื่องนี้เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เพราะเขามีบุญวาสนาน้อย เขาจึงไม่เข้าใจก็หลงผิดกันไป การล่อลวง สมาชิกใหม่ๆ ของกลุ่มก่อการร้ายเพื่อต้องการให้สืบทอดความชั่วของมันนั่นน่ะ มันมีวิธีการหลากหลายครับ ในครั้งต่อๆไปผมจะนำมาเรียนว่า จุดที่มันจะจี้ คนรุ่นใหม่ที่ด้อยปัญญานั้นน่ะ มันจะจี้ตรงจุดไหน และท่านจะมาดูความจริงว่ามันเป็นไปตำราทุกเป็นไปตามตำราทุกประการ เพราะว่า ไอ้ตีก็คือองค์การก่อการร้ายนั่นแหละครับ ต้องการทำลายสถาบันหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยอาศัยอวิชชาของผู้คนทั้งหลาย โดยเฉพาะเด็กๆ วัยรุ่นเยาวชน ซึ่งอย่างที่บอกแล้วความรู้ต่ำมาก แล้วก็คิดก็ไม่เป็น หลอกล่อโดยการใช้วาทกรรมประดิษฐ์ต่างๆไป วันนี้อยากจะนำเสนอคำถามของอีตัวพ่อที่บอกว่าใครรับผิดชอบ ถ้าลูกมันตาย คน หลายคนก็คิดกันไปต่างๆนานา ผมอยากจะเสนอแนวความคิดจากที่เรียนอภิธรรมมาเป็นเวลาประมาณสิบปี ให้ลองเห็นความจริงดังต่อไปนี้นะครับ จากการที่พูดบ่อยๆผู้พิพากษาท่านต้องรับผิดชอบนะ ใครนู้นคนนี้ ลูกมันไม่กินข้าว มันจะมาให้ท่านผู้พิพากษารับผิดชอบ ผมว่ามันต้องบ้าแน่เลยนะครับ และถ้าใครเห็นจริงตามมันเนี่ย ก็บ้าพอกันนะครับ ความรับผิดชอบก็อยู่ที่เจ้าตัว ถ้ามันอ้าปากแล้วมันก็กลืนลงไป ตอนนี้ว่า เพราะว่าเด็กมันโง่ไงครับ ก็ไม่ทราบหรอกว่าการทำร้ายตัวเองเนี่ยมันบาปกรรมหนัก และที่สำคัญคือมันมี ผลกระทบระยะยาว ไม่ใช่ว่าอดอาหารสามสิบวันผมก็ไม่เชื่อมันอดอะไรมากมายจริงหรอกครับ แต่ ในกรณีที่มีคนอดอาหารก็แล้วกัน อดอาหารหลายๆวัน แล้วกลับมากินอาหารร่างกายจะเหมือนเดิมไม่มีทาง เพราะว่าอวัยวะ มันเสื่อมลงไปแล้วหลายส่วนเนี่ยมันกลับคืนในดีดังเดิมไม่ได้ บางส่วนอาจจะฟื้นขึ้นมาได้แต่ไม่สมบูรณ์แน่นอนครับ นี่ไม่นับเรื่องหมูป่าสิบสามตัวที่เขาติดถ้ำนะครับอันนั้นน่ะเป็นวิบากชั่วที่เขาได้รับจากอดีตผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำกรรมอะไรมาถึงไปติดอยู่ในถ้ำแต่เขาก็ยังมีบุญวาสนา มีคนไปช่วยทุ่มเทเงินทองแล้วก็ท่านผู้ว่าหมูป่าที่ท่านเปลี่ยนภพไปแล้วถ้าไม่ได้ความเป็นผู้นำของท่านเนี่ยก็คงยากเหมือนกันครับเพราะใครๆต่างๆที่ไปมารุมมาตุ้มกันเนี่ยส่วนใหญ่หิวแสง ไปฉกฉวยโอกาสไม่ได้ตั้งใจช่วยจริงหรอกครับแต่ท่านผู้ว่าหมูป่าท่านมีเจตนาดีท่านมีจิตใจที่ดีและท่านมีความเป็นผู้นำผมขอชื่นชมนะครับท่านเปลี่ยนภพไปก็ต้องไปอยู่ในสุคติภูมิแน่นอนถ้าไม่ตกต่ำครับเพราะท่านเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่แต่ไอ้คนที่ตั้งใจอดอาหารเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกแล้วมันมีผลกระทบตามมาผมไม่ใช่แพทย์หรอกครับไม่ได้สู่รู้ แต่ว่าผมยึดหลักว่า มีเหตุต้องมีผล แล้วก็ผลเนี่ยมันกลับมาคืนดีไม่ได้ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่มันเสื่อมลงไปเสียลงไปแล้วถึงเราซ่อมได้มันก็ไม่เหมือนเดิม โคมไฟแสงสว่างที่บ้านท่าน อยู่ๆหลอดดับไป สายหลุดไปท่านไปเชื่อมหลอดใหม่หรือว่าสายไฟที่มันหลุดไปเชื่อมใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนเดิมอย่างน้อยความเรียบร้อยถ้าหลอดขาดเปลี่ยนหลอด ก็ยังพอใช้ได้พอไหวแต่บางทีหมุนเข้าหมุนออกไอ้เกลียวของมันก็อาจจะหลวมไปเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็สะสมไป มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกสิ่งมันเป็นอย่างนี้ครับอันนั้นหลักพิจารณา เราจะพิจารณาตามเรื่องนี้ ข้อเท็จจริงก็คือว่า มี กลุ่มสามกีบ คนชั่วร้ายที่รับแผนการมา ก็ก่อกวนทำการหลู่พระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าโดยวิธีการต่างๆโดยอาศัยจะยั่วยุแล้วก็ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังมันไม่โผล่มาแล้วครับมันให้เด็กโง่ๆเนี่ยกระทำการเพราะเด็กพวกนี้เป็นเด็กที่มีจิตใจ มีความเกลียดชังมีความก้าวร้าวมีความเกรี้ยวกราด อยู่ในจิตของมันอยู่แล้วเรียกว่าชั่วมาแต่กำเนิดแล้วก็เลยรับงานมาก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวแล้วก็เข้าคุกรอการพิจารณาศาลไม่ให้ประกันตัวก็เพราะว่ามันจะไปก่อความยุ่งเหยิงเพราะว่ามีประวัติมาหลายครั้งแล้วมีความดื้อด้านเป็นที่ตั้ง ถ้าหากปล่อยไปก็ก่อกรรมทำเข็ญอีกไม่มีความสำนึก ตอนนี้อีตาพ่อก็ออกมาโวยวายบีบน้ำตาประดิษฐ์วาทกรรมต่างๆ แล้วเสร็จแล้วก็เรียกร้องให้ ผู้คนพิจารณาที่หมายถึงว่าจะโทษความรับผิดชอบ จากการที่ ลูกสาว อสุรกายของตนเองนั่นน่ะอดอาหารเพื่อสร้างคอนเทนต์ตามที่ได้นัดหมายกันเอาไว้แล้ว ก็ปรากฏทุกท่านก็คงจะพอทราบแล้วนะครับ เรื่องก็เกิดขึ้นอย่างนี้ ซึ่งอันดับแรกผมก็ไม่เชื่อมันอดอาหารจริง แล้วก็ถ้ามันอดจริงก็ไม่ได้มากมายอะไรนักหนา ตัวเองก็อ่าละครับ ตอนนี้จากข้อเท็จจริงเนี่ยมาดูข้อพิจารณา ข้อพิจารณาโดยยึดหลักพุทธศาสนา อันดับแรกเลย ง่ายๆตื้นๆ ไม่ต้องไกลมากมาย วัฏฏะสาม กิเลสกรรมวิบาก การที่เราจะกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันก็มาจากกิเลส ที่กระทำความชั่ว มันเป็นตัวผลักดัน แต่ถ้าหากเรามีจิตดี เราเสกกระทำความดี นั่นมาจากเจตสิกฝ่ายดีมาประกอบจิต เช่น วางแผนพรุ่งนี้จะตักบาตรพระมีการตั้งใจไว้แล้ว เพื่อทำนุบำรุงพระศาสนา อันนี้เป็นความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากไม่มีภิกษุ ไม่มีคณะสงฆ์ และคำสอนในพุทธศาสนาก็จะต้องหายไปสูญไป แล้วก็ไม่มีใครรู้จักอีกเลย คณะสงฆ์นั้นก็เป็นผู้สืบทอดพุทธศาสนา เป็นหนึ่งในพระรัตนตรัย ซึ่งองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ชัดเจนว่าเมื่อสิ้นพระองค์ไปแล้ว ไม่มีผู้ใดมาเป็นศาสดาแทน ขอให้ยึดมั่นในพระรัตนตรัยหรือแก้วสามประการ พระพุทธก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระธรรมก็คือคำสอนที่จารึกเอาไว้ อยู่ในพระไตรปิฎกปรากฏมาเป็นอรรถกถาปรากฏมาเป็นฎีกา แล้วก็พระสงฆ์ พระสงฆ์สงฆ์ที่เป็นพหูพจน์ หมายถึงว่าภิกษุตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปเรียกว่าสงฆ์ ถ้ารูปเดียวเรียกว่าภิกษุหนึ่งรูป จะใช้ผิดเลยนะครับ ผมเห็นใช้กันไม่เป็นเลยระหว่างพระภิกษุกับพระสงฆ์เนี่ยมั่วกันไปหมด เพราะคนไม่มีจากศาสนาก็ไม่ใส่ใจที่จะศึกษา ดังนั้นต้องมีสงฆ์ ถ้าศาสสงฆ์ไม่มีเลย พระรัตนตรัยก็หมดไปแล้ว เพราะไม่มีครบสามแล้ว ศาสนาพุทธก็จะสลายหายไป ซึ่งยังไงก็ต้องหายไปอยู่ดี เนื่องจากอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ ดังนั้นการที่ตั้งใจว่าจะไปตักบาตรพรุ่งนี้เช้า เตรียมอาหงอาหาร หรือว่าก็วางแผนไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อกับข้าวที่ไหน มาตักบาตรพระเนี่ย เป็นเจตนาดี เพราะเจตสิกฝ่ายดีเข้าไปประกอบจิต แต่ในทางตรงข้าม กรณีของเด็กอดอาหารประท้วงด้วยความเกรี้ยวกราด เพราะการอดอาหารทำร้ายตนเองนี่คือโทสะมูลจิต เกิดขึ้นเพราะโทสะ โทสะเนี่ยพวกชาวบ้านไม่เข้าใจ นึกว่าแค่แค่ความโกรธอย่างเดียวไม่ใช่ครับ ความโกรธ ความกลัว ความเบื่อหน่าย ความรำคาญ อยู่ในกลุ่มโทสะทั้งหมดนะครับ ดังนั้นมันก็คือกิเลสใช่ไหมครับ เป็นโทสะมูลจิต เป็นหนึ่งในกิเลสสาม กิเลสสามก็คือโมหะ โทสะ และโลภะ โมหะ เป็นตัวพ่อ โทสะจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีโมหะ โลภะจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีโมหะ ดังนั้นจากกิเลสนี่เองก็คือโทสะมูลจิตและโมหะมูลจิตเนี่ยก็ก่อให้เกิดเด็กคนนั้นก็กระทำกรรม กระทำกรรมทั้งทางวจีกรรมและกายกรรม รวมทั้งมโนกรรมด้วย อันดับแรกเลย มโนกรรม เกลียด กูเกลียด กูจะฆ่า กูจะทำลาย ต้องทำลาย เตะถีบ ทำโสโครก ซกมก ฉี่รถสถานีตำรวจ เอากระดาษ เอาผ้าเช็ดปัสสาวะ มาทาพระพุทธรูป เพื่อต้องการแสดงความเหยียดหยามทุกสิ่งที่ผู้คนเคารพนบนอบ นั่นเป็นลักษณะของคนที่มีปมด้อยอย่างแรง และมีโทสะอย่างแรงกล้า ดังนั้นจิตคิดอย่างนี้แล้วก็ทำ ทำก็คือกายกรรม นอกจากนี้ก็มีวจีกรรมประดิษฐ์ถ้อยคำต่างๆนานา ทั้งกระแนะกระแหน แม้แต่ขบวนเสด็จหรือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกสิ่ง มันทำครบหมด มันเกิดจากอะไร เกิดจากกิเลสไง กิเลสก่อให้เกิดกรรม กรรมสามประการครบหมด มโนกรรม วจีกรรม และกายกรรม จากนั้นก็จะส่งผลให้เกิดวิบาก วิบากปัจจุบันนี้เราเห็นอยู่ ก็คือการที่ตนเองต้องทรมาน ถึงจะกินไม่กินไม่สำคัญแล้วครับ มันอยู่ในคุกมันก็ทรมานอยู่แล้วครับ นี่คือวิบากชั่วแต่ไม่ทั้งหมดนะครับ เป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆเท่านั้นเอง เพราะวิบากชั่วหรือวิบากดีก็ตามเนี่ย ผู้คนไม่รู้อีกว่าจะสนองตอบต่อจิตดวงนั้นน่ะไปจนหมด เวรหมดกรรม นอกจากจะบรรลุนิพพานเท่านั้นถึงจะหลุดได้ ไม่ใช่ว่าติดคุกแล้ว แล้วนี่ไง รับวิบากชั่วแล้ว จบแล้วสิ ไม่ใช่ พบหน้าพบนู้นพบนั้นนั้นต่อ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 ไปไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าหากเขาไม่บรรลุนิพพานนะ หนีไม่พ้น แล้วเราสะสมกันมามากเท่าไหร่ล่ะครับ ไอ้เด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คนที่รู้จักพุทธศาสนากลัวแทนเขานะครับ เพราะว่าเขาไม่มีความรู้เนื่องจากโมหะสูง กิเลสกรรมวิบาก ทำให้เขาเนี่ยกระแทงกิริยากระด้างกระเดื่องทำร้ายตนเองอย่างที่เห็นอยู่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นหลักพิจารณาแล้วนะ เรารู้แล้วว่าที่เขาทำเนี่ยเป็นเพราะกิเลสของเขาเอง คนอยากจะช่วยราชทัณฑ์เนี่ยเขาไม่เขาไม่ปล่อยหรอกครับถึงเขาจะไม่ชอบหน้ามันก็ตามเถอะแต่หน้าที่ก็ตามเถอะแล้วก็ ภารกิจที่เขารับผิดชอบก็ไม่ต้องการให้มันตายและเจ็บป่วยหรอกครับ มันไม่ใช่เรื่องของเขาเขาไม่มีเรื่องโกรธแค้นกับไอ้เด็กคนนั้นแต่เด็กคนนั้นมันเกลียดสังคมเกลียดประเทศชาติเกลียดขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆมันก็ก่อกรรมทำเข็ญขึ้นมา นี่ไงครับถึงบอกว่า มันก่อกรรมขึ้นมาเองจากกิเลสของมัน จากนั้นก็รับวิบากชั่วไป เรากลับมาดู คำของคนโบราณซึ่งท่าน ละเอียด ประณีตวิธีคิดและสำนวนต่างๆจำนวนมาก ที่พูดกันมาโดยคนไทยในอดีตนั้นน่ะ อยู่บนพื้นฐานของพุทธศาสนา ทุกท่านก็คงเคยได้ยินแต่หลายคนคงไม่เคยเข้าใจไม่รู้ว่าคืออะไร สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป ที่ว่าเป็นคนเนี่ยก็หมายถึงว่าสภาพสภาพธรรมในแต่ละกลุ่มแต่ละจุด สี่คนหาม หมายถึง มหาภูตรูปสี่ ที่ก่อให้เกิดเป็นร่างหรือเป็นรูป ของมนุษย์ของสัตว์ของเทวดาของสัตว์นรกของเปรตอสุรกาย ก็คือ ดินน้ำลมไฟ ปัทวี เดโช อาโป วาโย ดินน้ำลมไฟเนี่ยเรียกว่าเป็น แม่แบบถ้าหากเป็นสีก็เรียกว่าแม่สีใช่ไหมมีสีเหลือง สีแดงสีน้ำเงินนี่คือแม่สี สีเหลืองผสมสีแดงก็กลายเป็นสีส้ม สีน้ำเงินผสมสีเหลืองกลายเป็นสีเขียว มันมีมาจากสามสีนี้เท่านั้น เช่นเดียวกันครับ มหาภูตรูปสี่มันก่อให้เกิด ร่างของเราอยู่ในขณะที่เราเห็นกันเป็นตาเป็นจมูกเป็นแขนเป็นขาเป็นผมเป็นหนังเป็นเล็บ มันมาจากสี่ตัวนี้เท่านั้น ปัทวี วาโย เตโช อาโป เขาก็เลยเปรียบเทียบเป็นสี่คนหาม เหมือนกับสมัยก่อนคนนั่งเสลี่ยงหรือนั่งแคร่ เดินทางไปไม่ได้ถ้าไม่มีคนหามนี่แหละสำคัญที่สุดถ้าไม่มีมหาภูตรูปสี่ไปไหนไม่รอด อยู่ตรงนั้น ความหมายของท่านเน้นเรื่องความสำคัญอย่างนี้ สามคนแห่ก็คือวัตตาสามอ่ะ กิเลสกรรม วิบาก แห่ไป เราจะไปซ้ายไปขวาพูดจาอย่างไรก็มาจากอันนี้ หนึ่งคนนั่งแคร่คือจิตของเจ้าตัว ก็ต้องอยู่บนแคร่ใช่ไหม แล้วเลยไปทางไหนล่ะ สองคนพาไป ไอ้สองคนหน้าเนี่ย ก็คือกุศลและอกุศลจิต ถ้าหากกุศลมีแรงมาก เขาก็ดึงไปทางกุศล ถ้าอกุศลมีแรงมาก เขาก็ดึงไปทางอกุศล ไอ้ตัวอยู่บนนั่งแคร่ก็ต้องตามเข้าไปหมด ดังนั้นเวลาสะสม เด็กคนนั้นน่ะ เกรี้ยวกราดมาก ก้าวร้าวมาก จิตใจเต็มไปด้วยความเกลียดชัง น่าเวทนา เรารู้ดูแล้วครับ ชาวพุทธเรารู้ดีว่าเขามีที่หมายเนี่ย นรกภูมิแน่นอน ไม่มีทางที่จะไปเหนือกว่านั้นได้ เพราะว่าโทสะเป็นตัวนำให้ไปปฏิสนธิในนรกภูมิ อย่างที่เรียนแล้วตอนต้นชั่วโมง พอเราทราบอันนี้แล้วว่าสี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป ไม่เกี่ยวกับใครอื่นเลย แม้แต่น้อยเจ้าตัวแท้ๆ แล้วกลับมาดูหลักธรรมใหญ่ๆ ข้อนี้จบแล้วครับ ตอบได้เลยว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ กัมมุนาวัตติโลโก แค่หนึ่งบรรทัด สัตว์ทั้งหลายต่างมีกรรมเป็นของตนเอง ไม่เกี่ยวกับใคร คนจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร เป็นกรรมของเขาเอง อย่างเมื่อสองวันที่มีการผูกคอตายกรณีไก่ตะเกียบอยากได้บ้านเขาเนี่ย จะไปโทษ โอ้สื่อกดดัน ทนายกดดัน หรือประชาคมไปด่า ไม่ใช่ครับ เขาทำของเขาเอง และเขาทำกรรมหนักที่สุด ก็คืออัตวินิบาตกรรม นรกภูมิเท่านั้น ไม่มีใครไปบังคับเขาได้ ของผมเนี่ย อย่าว่าแต่ผมจะฆ่าตัวตายเลย แม้แต่มาฆ่าผม ผมก็ไม่ยอม เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายตามปกติแล้วเนี่ย มันมีสัญญาประเภทหนึ่ง คือมรณสัญญา ความกลัวตาย ทุกคนแหละครับ ไอ้ผู้บอกว่า โอ้ ผมไม่กลัวหรอก ผมทำใจแล้ว อย่าเลยครับ ถึงเวลาค่ะ มันก็ทั้งนั้นแหละครับ นอกจากผู้ที่ฝึกจิตมาอย่างสูงส่งเท่านั้น อย่างเช่นอริยสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย เอาละท่านรู้ดีละว่ารูปนามต้องแยกจากกัน จิตก็ต้องไปปฏิสนธิใหม่ ท่านทำใจได้ แต่คนโลกียชนปกติอย่างเราเนี่ย ปากพูดก็พูดไปเถอะว่าไม่กลัวตาย ไม่กลัวตายทำใจไว้แล้ว แต่เอาจริงๆเข้ากลัวครับ ห่วง อย่างนู้นอย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลาย ไม่ใช่แต่มนุษย์นะฮะ แม้แต่สัตว์นรกเขาก็กลัวตาย ถึงแม้เขาจะทนทุกข์ทรมานอยู่ในนรกภูมิหนักขนาดไหน เขาก็ไม่อยากตายครับ เพราะว่ามรณสัญญามันเป็นสัญญาพื้นฐานของสัตว์ทุกชนิด ท่านดูสัตว์ชนิดไหนบ้างครับที่ฆ่าตัวตาย ไม่มีหรอกครับ ไม่มี เพราะสัตว์มันไม่ไม่มีโทสะหนักขนาดนั้น เขาก็ทำอะไรตามสัญชาตญาณของเขา แต่มนุษย์นี่โทสะมันแรงกล้า มันปรุงแต่ง กัมมุนาวัตติโลโก เป็นคำตอบสุดท้ายให้ตัวพ่อนั่นแหละ รู้ว่า คนรับผิดชอบคือตัวของเขาเอง ก็คือตัวลูกสาวเขาเอง แม้แต่ตัวเขา เขาก็ไม่ใช่ผู้รับผิดชอบ ไม่ต้องลามปามไปถึงท่านผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์หรือใครต่อใครเลยครับ ไม่มีใครรับผิดชอบ ตัวเขาเอง ใครที่ทำเส้นใดก็ต้องรับวิบากอย่างนั้น คนที่ถูก call center หลอก ถูกมันดูดเงินไปมากมาย ท่านได้มีข่าวมาเกือบสิบปีแล้วเนี่ย เพราะอะไรครับ เพราะกิเลสไงครับ โมหะครับ โมหะทางพระเรียกว่าอวิชชา ชาวบ้านเรียกว่าโง่ ก็ถูกหลอก ยอม มันบอกให้กดอะไรก็กด ผมเนี่ยมันโทรมาหาผมทุกอาทิตย์เลยนะ เมื่อวานก็อีกแล้ว แล้วก็เปลี่ยนไป มันบอกว่าโทรมาจากการประปาบ้าง โทรมาจากการไฟฟ้าบ้าง เมื่อวานมาใหม่ เออ โทรมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เออ ชื่อ บอกยศผมถูกต้องหมดเลย แล้วก็บอกว่าโทรมาจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เรื่องบำเหน็จต่อเนื่องชดเชยอะไรของมันไปอ่ะ แค่นี้จบละ ผมก็ ปิดโทรศัพท์วางหูไป ไม่พูดกับมัน เรื่องอะไรไปต่อล้อต่อเถียง ทำคอนเทนต์อัดมาลง เฟซบุ๊ก บ้า ไม่ควรไปยุ่งกับมันเลย ไม่ควรแม้แต่จะพูดต่อล้อต่อเถียงทำเป็นสนุกสนาน กิ๊กกักกิ๊กกัก ได้กวนประสาทไอ้ call center เล่นแหมภูมิใจ โง่ครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันกว้างขนาดไหน มันอาจจะมีการพัฒนา ระหว่างที่รับโทรศัพท์จากมัน มันเข้ามาสแกนในเครื่องเราหรือยังไงก็แล้วแต่เถอะ จะไปเสี่ยงทำไมครับ จะบอกว่าไม่เป็นไปไม่ได้หรอก ทำไม่เป็นหรอก ไม่มีทางหรอกครับ อย่าไปสนใจเลย อย่าไปหาเรื่อง กวนประสาทเพื่อความสนุกสนาน อวดโก้อวดเก่งเลย อย่าทำครับ พวกนั้นโง่เท่านั้นแหละครับ หรือไม่ก็มีปมด้อย เพราะอยากได้คอนเทนต์ลง เฟซบุ๊ก ดังนั้นก็ อย่าไปยุ่งกับมัน มันโทรมาตลอด เดี๋ยววันสองวันก็โทรมา โทรมาเสร็จเบอร์นี้ผมก็บล็อก แล้วมันก็มาเบอร์ใหม่ ทำไมบางคนเนี่ยยอมทำตามหมด นั่นโมหะครับ โมหะมูลจิต เป็นกิเลสตัวพ่อที่ผมบอกแล้ว ใครรับผิดชอบ ก็ไอ้คนที่ถูกโกงเนี่ยแหละรับผิดชอบ ถ้าเดี๋ยวไปบอกไอ้ผู้ร้ายรับผิดชอบสิ <laughs> ผู้ร้ายมันเป็นผู้ร้าย หน้าที่ของมันคือมันโกงเรา เราเองสิต่างหากหน้าที่ของเราเนี่ยป้องกันตนเอง แต่เราป้องกันไม่ได้ เพราะเราไม่มีความรู้ เราไม่มีเฉลียวใจ เราคิดไม่เป็น โดนไป ใครรับผิดชอบ คนที่ถูกโกงนะครับ รับผิดชอบ ไปค้ำประกัน ลูกศิษย์กู้กยศโอ้โหครูเมตตามากอยากให้เรียนสูงสูงค้ำประกันแล้วมาบ่นออก Facebook ออก YouTube เนี่ยนะต้องโดนธนาคารไล่ตามยึดบ้งยึดบ้านเนี่ยหวังดีกับลูกศิษย์แท้ๆเลยใครรับผิดชอบก็ไอตัวครูที่ลูกศิษย์มันเบี้ยวตัวเองต้องใช้หนี้แทนเขาว่ารับผิดชอบ ลูกศิษย์จะไปอยู่ที่ไหนล่ะหนีไปแล้ว แล้วมีหน้าที่ต้องไปรับผิดชอบไหมไม่ต้อง พ่อแม่เขามีญาติพี่น้องเขามีหรือถ้าเขาไม่มีใครเลยเนี่ย เขาก็ไม่ต้องเรียนสูงก็ได้ ก็ไปเรียนฟรีสิไปสารพัดช่างสิไปกรมพัฒนาฝีมือแรงงานสิถ้าเออจะไปละเรียนมหาลัยทำไมต้องใช้เงินน่ะ มันต้องเข้าใจตัวเอง เห็นช้างขี้อย่าขี้ตามช้างสิ่งเนี้ยทางพุทธเรียกว่าสันตุถี ต้องรู้ว่ากลืนเราขนาดไหนแล้วค่อยวางแผนให้ถูกต้องไม่ใช่ว่าฉวยโอกาสไปลวงครูให้ค้ำประกันเสร็จแล้วก็โกงหนี้กยศ แล้วก็ปล่อยให้ครูเนี่ยใช้หนี้ไป ไอ้นั่นน่ะมันชั่วจริงนะครับแต่คนที่ผิดก็คือคนที่ โดนยึดบ้านยึดช่องก็คือครูคนนั้นนั่นแหละเขารับผิดชอบเพราะตัวเขาเองเนี่ยเขายังรับผิดชอบในการที่จะพิจารณาหาสิ่งที่ถูกควรทำไม่ได้เลยเขาก็โดนไป ตัวอีตาครูที่ถูกลูกศิษย์ โกงหนี้กยศและถูกฟ้องก็เหมือนกับคนที่ถูก call center หลอกให้กดนู่นกดนี่แล้วเงินมันก็ดูดไปเหมือนกันครับมาจากกิเลส ที่เรียกว่า โมหะมูลจิต เลิกโทษคนอื่นเสียทีนะครับอย่างงู้นอย่างนี้ไอ้นั่นสิรับผิดชอบไอ้นู่นสิรับผิดชอบไอ้อย่างนี้เราจะพึ่งใคร ไม่รู้จักพึ่งตัวเองเหรอครับไม่รู้จักโทษตัวเองเหรอครับ ถึงสี่แยกสัญญาณไฟเขียว สัญญาณไฟเขียวก็ต้องไปได้แน่ละตามกฎหมายมันไปได้แต่อีกฟากหนึ่งมันได้ไฟแดงแต่มันเมายาบ้าที่ขี่สิบล้อมาขนาดแรงเลยเนี่ย ทะลึ่งไม่ดูอ้าวฉันได้ไฟเขียวฉันก็ไปสิตูมเข้าไปไปไงตาย ไอ้คนได้ไฟเขียวตาย ไอ้คนที่ขับสิบล้อมาชนเมายาบ้าไม่ตายเพราะรถมันใหญ่ใครรับผิดชอบก็ไอ้คนตายเนี่ยแหละรับผิดชอบไอ้โง่เองนี่ว่า อยู่ในประเทศนี้ไม่รู้จักเพื่อนร่วมชาติหรือว่ามันติดยากันขนาดไหนประเทศไทยเนี่ยฝรั่งตำเหมาชอบมากเพราะว่ามีทั้งยาเสพติดมีทั้งโสเภณี มีสิ่งของชั่วร้ายต่างๆที่จะหาได้เท่าที่จะคิดได้ในเมืองไทยมันก็มากัน คนไทยติดยาไปไหนท่านก็เจอไอ้คนติดยาท่านดูข่าว ตามสื่อต่างๆสิครับว่าทุกวันมันต้องฆ่าฟันฆ่าแม่บ้างเชือดคอบ้างไปตีคนอื่นบ้างขับรถชนกันเมาสุราแล้วขับรถชนคนตายบ้างไอ้นายอำเภอบ้าบอเลยขับรถชนคนก็ตกน้ำตัวมันพ่อมันก็ตาย คนบ้าพวกนี้มันอยู่รอบตัวเราหมดเลยท่านไม่รู้เหรอครับ ท่านก็เห็นตำตาอยู่เนี่ย ก็ต้องแหกตาดูสิครับว่าเพื่อนร่วมชาติของเรามันเป็นอย่างนี้เวลาท่านได้ไฟเขียวท่านก็ต้อง อย่างน้อยชำเลืองสักนิดนึง อีกข้างหนึ่งมีไอ้บ้าผ่ามาหรือเปล่า ถ้าหากมันมาท่านก็หยุดให้มันไป ไม่ใช่บอกฉันไฟเขียว ฉันถูกกฎหมาย ฉันถูกกฎหมาย ตู้มนึงตาย อย่าไปบอกโรงพยาบาล ผมถูกกฎหมายทำไมผมตายล่ะ ก็ไอ้มันโง่ไม่เลิกนี่นา สิ่งนี้ลองตระหนักบ้างนะครับ อย่ามัวแต่โทษคนอื่นมากนัก ตัวเองไม่รู้จักระมัดระวังตัวเองเลย แล้วก็รับวิบากชั่วไป ใครรับผิดชอบ ตัวเองนะครับ รับผิดชอบ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ